ให้โชคสวัสดีที่สุขสุขคนครับผม ไปขิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมกันเนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาเอ้ยเอ้ยแม่นอยู่พี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ ของพอสร้างเพิ่นเมื่อคืนนี่ เข้าหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของเพชรพารวยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขพอสร้างเพิ่นบ่เคยปักหลักนะ เลขวิ่งนี่หากับหกเพิ่นเน้นหก มาบนมาล่างพี่น้องเลขวิ่ง เลขมันออกหนึ่งหกกับสองหก เลขวิ่งนี่เข้าบนล่างได้เด้อพี่น้องเด้อของช่างคม เข้าหกหนึ่งหนึ่งหกเข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เอาเข้าไปรับไปส้มเข้าไปเบิ่งไปฟังน้ำกัน อ่ะพ่อสร้างสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ถามข่าวซี่ประมาณว่าเข้าตัวเน้นพร้อม แม่นบ่พ่อสร้าง
ญาติพากันเบิ่งซื่อๆอยู่
ญาติเบิ่งซื้อเพราะอันหลุดหลายงวดเนาะ
อ่า
ก็บอก เอฟ ซี ตามตรงสิล่ะคือมันหลุดหลายงวด
อ่า แต่ผมบ่พลาดแล้วผม
อืม
เจาะ
เข้าตัวเน้นพร้อม
เจาะคู่นี่เลย
เจาะเจาะคู่ใด
คู่นี่
อืมเจาะเจาะเจาะหาหนึ่งกับหกหนึ่งนี่
ครับ
บ่ได้เอาออกบ่ได้เอาหมดคู่โตมันบ่
ได้ บ่เจาะแต่หลักหกนักหลักหก
โอ้หนักหลักหก โอ้
คือตัวผมเน้นคือตัวมันแม่นตัวมันเก่ง
มันก็ก็ถือว่าเขาเนาะบ่สร้างเพราะว่าเลขบ่สร้างบ่ได้ปักหลักเนาะกับบนล่างไปกลับนั่นล่ะ
ครับ ที่จริงมันสิศูนย์หนึ่งสองเนี่ยเนี่ยผมกันนิ่งเก่าไปซื้อได้เนี่ย
เออ
ที่จริงเลขติดมันสิศูนย์หนึ่งสอง
อืม
ผมเลยว่า
อืม เก่านะ ว่าเก่านี่มา
ว่าเก้าอาจจะมาวันพุธ
อืม
ผมก็เลยตัดสองถิ่น
โอ้เสียดายแต่เนาะก็ซั่น
ครับกระตัดเขาบนล่างเลย
โอ้ยยังไปตัดอยู่เนาะแต่ว่าคันบ่ตัดสองนี่
ครับผม
ก็คิดเลขก็คิดตรงกันก็คิดเข้าคักเข้าแน่อยู่เดะนี่
อ่ามันจะเป็นคือหา สองหาหนึ่งหาเอียงงวดขึ้นงวดนั่นนะ
นั่นล่ะ อ่าคันเลขตรงกันมันเข้าโลด
ครับผม
ก็หลุดแค่งวดเดียว
เพราะวิ่งหกกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
เออเลขเลขวิ่งเข้าบนล่างน่ะ
ครับผม
หก
ตัวผมเจาะ
ถ้าเขาหลุดเอานี่มันได้ได้บนได้ล่างล่ะหั่น
ครับผม
เอาเขามาตามกันต่อมาสร้างเอานี่ออก
ครับ
เอาของเก่านี่ออก วันศุกร์ที่ยี่สิบแปด โอ้ พอสร้างก็ยังพอได้แก้อยู่เนาะ
ผม จัดของผมสูงมาก
อืม แม่น ก็แม่นว่าเขาก็ แม่นว่าเขาก็จัดคือเก่าอันบ่เลขเจ้าของ
ครับผมผมนี่ บ่ถิ่มนะ
แม่นบ่ถือก็บ่เสียใจเพราะว่าเจ้าของเฮ็ด
ครับผม
<laughs> เพราะว่าเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดเฮ็ดเอง
ครับ ครับผม
เฮ็ดเองกินเองส่งเอง
อ่า แล้วก็เจาะเอง
อืม ปิดซะพัดลมเนาะ
ฮ้อนเด้
เอาไปทางทางก่อสร้างก็ได้ซั่น
อ่า ผมอยู่ในห้องน้ำ ฮ้อน
อืม สาขาไปแก่ใดคือยังได้เฮ็ดผู้เดียวงาน
ไอ้ผู้หนึ่งก็เจ็ดอยู่บ้านดอนผู้หนึ่งก็ไปเก็บ
โอ้
ของพี่ของน้องพี่แม่
โอ้โอ้โอ้แยกกันมันบ่อั่นโอ้
ครับมันบ่หลายแหม
งานบ่หลายงานหม้องละน้อย
หม้องละน้อยละแหน่จั่งซี้แล้วก็มีแต่หม้องบ่ฟ้าวจั่งซี้นะ
แต่ว่ามันก็สินำบ้านเรามันก็สิพอได้แก้อยู่เดะแม่นบ่
ครับก็เฮ็ดเพิ่นก็บ่ฟ้าวคือกันนี่ผมก็เฮ็ด เรียนไป
เราก็เฮ็ดไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
เมียก็เซาแล้วอยู่บ้านเจ้าของเนาะ
ครับ
เจ้าของเพิ่นก็บ่เร่งเรา
อย่าสู้กัน
โสโลด
บ่โอ้สู้ได้บ่
โสได้อันนี้บ่มันคนละคน
เออ โอ้
คนโสได้
อันนั้นบ่ได้เด้ออันหนึ่ง
มื้อแลงนี่ก็มาเบิ่งหมอลำพร้อม
อ่า
แม่นบ่
ครับผม
อยู่บ้านนั่นมักมักจ้างมาคุปีโลดสะดอกสุริยาน่ะ
อืม
มื้อแลงสุริยาเด้
ครับผม ชุดนี้
เป็นเป็นบุญบ้านบ่เดี๋ยวพอถามสามกันบุบุญบ้านบ่
ไอ้ บ่ครับนะไอ้บุญเฮียน
โอ้งานส่วนตัวเขาเจ้า
ครับผม
อือ
บุญบ้านแล้วเด้สามมื้อสามคืน
โอ้
หมอลำ
สามมื้อสามคืนพุ่นน่ะ
ครับผม
เอ้าเขาเจ้าคือว่าหลายมื้อแต่บ้านบ่ใหญ่
มันเทิงบาเทิงอันนี้เด้มาลงวัดเบิดเลยทุกมื้อ
อ๋อ เอ้าเขาเจ้าบานี่เขาเจ้าได้เลขบ่
บ่แล้วครับบาไปนอกไปยังบาผู้ทาสนะ
โอ้
เจ้าไปนอกแหน่ผู้ค้าขายหงายมือขึ้นจั่งซี้นะ
โอ้เขาเจ้าก็มาเลี้ยง
เจ้าก็มาบามาเลี้ยง
อืม
วันศุกร์นี่ส้นกัน สามสูตร
อืม
ตัวเดียวกันเบิดสู่ตัว ตัดก็ตัดบ่ได้ ได้แค่เจาะ วันศุกร์เลยครับ
ตัวใดๆวะ
บางหนึ่งนี่ส้นกันสองตัวคือหาหนึ่งกับ หกหนึ่ง งวดงวดที่แล้ว
เอ้าอะ อืมอันนี้ก็ลงอันนี้ก็ลงไปที่มื้อเช้านี่ ตรงกันเนาะ
งวดนี้ขอกันนะครับ ย่าน ย่านเข้ามา
อืม
ถ้ามักก็จังเอาบ่มักก็บ่ต้องเอา
เอ้า พอสร้างมักยังมักเก่าอยู่บ่อันนี้ตัดเก่าทิ่มที่มื้อเช้านี่
เตี้ย
มื้อเช้าตัดเก่าออก
โอ้ยย่านแล้วผมย่านเก่าที่สุด
โอ้ตรงพอสร้างโอ้ย แต่ว่าบ่ได้เอาของเก่าบ่บ่ได้เอามาแต่ว่าลงไปแล้วมื้อเช้านี่
ตรงตัวใด
เอามา ของเมื่อคืนนี่ตรงกัน ตรงกันที่อันหกหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
จังว่ามันเข้าแล้วคันตรงกันก็คงสร้างเขาโลด
ครับผม
อันนี้บ่ได้เอาอันนี้บ่ได้เอามาบ่ได้เอามาเทียบเบิ่ง
ครับ
ตอนสรุปพุ่นละจังสิเทียบ
อ่า งวดนี้ขอกัน
เออเมื่อคืนนี่ก็ตรงกันเด้พอสร้าง
ครับผม
อันมื้อนี่ตรงกันอยู่ที่
แปดสอง
แปดสองแปดสามเด้
ครับผม
แล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสามก็ตรงเด้
อ๋อครับ
นี่เด้ ต้องคอยตัดเก้าออก
อ่า บ่ได้ผมต้องกัน
โอ้อันนี้ตัดเก้าเหรอ
ของผมเลขวิ่งมันเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดเอ้า กับเจ็ดกับแปดกับตัวเดียวกันตรงกันอีกเด้
ของผมมันเจ็ดแปดเก้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่
เออแต่ว่าเลขประกบ
ถ้าจับมาเบิด
แต่ว่าเลขประกบอันนี้สองสามสี่ของพอสร้างหนึ่งสองสามเนาะ
ครับผม
ก็ก็ของผมตัดเก้าเด้อเอา
ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งตัวเดียวกันตรงกันที่ตรงกันอีกแล้ว
ครับ ถ้าเจาะ อ๋อโอ้วันนี้อธิบายอันนี้ก่อน วิ่งเจ็ดกับแปด ผมมักลักแปด
มักแปดดิ
ครับผม
อืม
เด็กติดก็มีหนึ่งสองสามจับคู่ก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม สามตัวก็มีสี่แปดหนึ่ง สามเจ็ดสอง ผมขอกัน เก้าหนึ่งกับเก้าสอง
ตัวกันเนาะ
ครับผม บอกกันเบิ้ลกันเป็นโตงวดนี้
การเป็นตัวงวดนี่
ครับมักกะจัดมามักกะทานได้ครับผมโตกัน
เอ่อถ้าเฮาบ่มักเฮาก็เอาหกคู่บนก็ได้
ครับผม
นั่นล่ะตัวมันบ่พลาด
ครับผมเน้นรักแปด
ถ้าจะมา เอ่อเน้นแปด
ครับผม
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่งกับแปดสองหรือจะเอาแปดสามอีกก็ได้ผม ว่า ผมมันยังมักหนึ่งอยู่
อืม
เพราะว่ามันสามหนึ่งหนึ่งไหม ผมย่านสามกับหนึ่ง
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ
ครับผม
ของพอสร้างเพิ่นกับให้กันต่อเนาะพอสร้างเนาะมื้ออื่นนี่
ครับผม ครับอันนี้คือเล่าครับผม
อ่าอันนี้ลาวพัฒนา
เขากับเขาให้ต่อเนื่องเพราะ เอฟ ซี มีเงินใส่กับใครอยู่
เนาะให้มีเงินเที่ยวสงกรานต์นี่เนาะ
ครับผมเขามานึกเลยลุดเบรกเขาไปวิ่งโอ้
ให้ติด ให้ติดต่อกันจักสามสี่งวดเลยนะ
ครับผม
เนาะพอสร้าง
ผมก็พยายามคัดแล้วคัดอีกคัดไปคัดตัวมันออกขิม
ครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาของพอสร้างนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
มักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งมื้ออื่นนี่
ครับผม
เดี๋ยวตอนสรุปสิมาเทียบให้ใส่กันเบิ่ง มื้อคืนนี่มันก็ตรงกัน
แต่จัดจัดคู่นี้ได้ครับ
อ๋อโอดถ้าจัด
ถ้าเจาะถ้าเจาะ
ถ้าเจาะอ๋อ
เจาะจังสี่
เจ็ดสองสองเอ่อเจ็ดสองกับแปดสองนี่
ครับผม
เนาะ
ถ้าเจาะถ้าเจาะ
แต่ว่าคันหกคู่บนล่างไปกลับก็บ่เปลียงปานใดดอก เนาะ
พอสร้างกี่เจาะจังสี่
จอแบบนี้
ครับผม
นะ
สำหรับผมเจาะเลย
เดี๋ยวตอนสรุปที่เทียบให้เบิ่งว่ามันตรงกันตัวใด
ครับผม
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ตรงกันที่หกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
เมื่อคืนนี่
อ๋อ
เอาพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม